เอาไหม พี่พี่ถามโอเคได้แล้วพี่ถามเรื่องอะไร
ช่วยกันช่วยกันเลย
อ่ะครับวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจมากเลย เพราะเป็นครั้งแรกด้วยที่มีงานที่อยุธยาค่ะ
อืม
ก็มางาน Robinsons Season of Giving เนาะ ก็เป็นเทศกาลแห่งการให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ โอ๊ย รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ เอ่อ พวกเรา สอง คนเนาะ ได้มาเป็นตัวแทนในนามแบรนด์นิยมยีนส์ค่ะ กับคอลเลกชันใหม่ Toy Story ค่ะ
ด้วยกิจกรรม
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะ
วัน
ก็ เอ่อ เดี๋ยวมีร่วมถ่ายรูปกับแฟน ๆ ค่ะ ที่ เอ่อ ได้รับสิทธิ์ผู้โชคดีค่ะ
เป็นไงบ้างคอลเลคชันนี้ถูกใจเราไหมครับ
ว้าว
ถูกใจมากเลยค่ะ น่ารักมาก ก็คือมีลาย Toy Story แล้วข้างหลังก็น่ารักด้วย
อืม ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ คอลเลกชันนี้ไม่ได้มีแค่ เอ่อ เสื้อที่พวกเราใส่กันมา หรือว่ากางเกงนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็แก้วน้ำด้วยค่ะ
ใช่
จริงๆเราเป็นแฟน Toy Story ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ชอบตัว character ไหนเป็นพิเศษ
แน่นอน ชอบ Woody ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาน่ารักอะเออ
เออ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 
แล้วก็ ช แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ ๆ ๆ ดีใจที่แบบว่าทางแบรนด์เชิญเรามา แล้วก็ เอ่อ จริง ๆ ก็ชอบแบรนด์นิยมยีนส์อยู่แล้วด้วยค่ะ ก็ใส่กางเกงยีนส์เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
อย่างเราครับ character ไหนที่เราชอบ
แต่ชอบ Buzz Lightyear ค่ะ
ทำไมเป็น Buzz Lightyear
ก็คนเท่ ๆ อย่างเรา เราก็อยากจะแบบบินได้บ้างอะไร
เออ
เออๆ
บ้าง เออสานฝันวัยเด็กมากค่ะวันนี้ที่ได้มาร่วมงาน
ๆ ๆ เออ
อ่าแล้วแล้วเป็นไงบ้างมาร่วมงานวันนี้แบบว่าแบบเดินไปดูที่บูธยังครับเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ไปดูมาเลยค่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะไปร่วมชมที่บูธ ก็เห็นว่ามี เอ่อ สินค้าลดราคามากมายเลยค่ะ
อืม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 
ก็สำหรับใครที่อยากจะมาช็อปปิงเนาะ ก็มาได้นะคะที่โรบินสันอยุธยาค่ะ
ฝากงานวันนี้นิดนึงว่าจะมีถึงเมื่อไหร่อะไรไงบ้าง
ค่ะ สำหรับงาน Robinsons Season of Giving นะคะ ก็จะมีถึงวันที่ สอง ธันวาคมค่ะ ก็อย่าลืมมากันนะคะ
เป็นไงบ้างเห็นล่าสุดไป charity กับแฟนๆเปิดหมวก
อ๋อ เมื่อวานเลย
ใช่ใช่เป็นไง
ใช่
ค่ะ
บ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โฮ ก็ เป็นสิ่งที่พวกเราก็อยากทำอยู่แล้ว แล้วก็ได้ทำ แล้วก็รู้สึกว่า เออ แฟน ๆ ก็ให้การตอบ ตอบรับดีมาก ทุกคนแบบมาร่วมบริจาคกันเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่ เอ่อ ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันด้วยค่ะ อืม
เห็นแบบเหมือนเป็นงานด่วนเลยเราแบบเราเตรียมตัวกันยังไงแบบกระทันหันเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันคือไปด้วยใจเลยอะค่ะพอเรารู้ว่า
อืม
เอ่อ เรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือตรงไหน เราก็พร้อมแล้วก็ยินดีจะไปค่ะ ก็สนุกมาก
อืม
ๆ ค่ะบรรยากาศ
แล้วอย่าง อย่าง เพราะว่าเนี่ยเรามีไป ไปช่วยตรงไหนครับ หมายถึงว่านำเงินที่ ที่ได้ ได้จากวันนั้นอะครับ
ค่ะ ก็จริง ๆ บริจาคเข้าตามหน่วยงานเลยค่ะ ก็มีทั้งมีสัตว์เลี้ยงเนาะ แล้วก็มีโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ใช่ ของ เอ่อ โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่าง อย่างอนา อนาคตจะมีแบบกิจกรรมแบบนี้ ขึ้น เกิดขึ้นอีกไหม เรื่องเนี้ย
กิจกรรมดี ๆ เฟย์ว่า คิดว่ามีเกิดขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืมจริง
ก็ต้อง
ๆ ก็อยากให้ ให้ ให้มีอีก แต่ก็ต้องรอทางค่ายแล้วกันค่ะว่า
อืม
จะมีกิจกรรมให้พวกเราทำแบบนี้อีกไหมค่ะ
อย่างเรื่องน้ำท่วมนี่เราได้ติดตามข่าวสารบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ติดตามอยู่ทุกวัน ดูอยู่ตลอดค่ะ ก็รู้สึกอยากส่งกำลังใจไปให้ เอ่อ พี่น้องชาวภาคใต้ทุกคน ก็เชื่อว่าเรื่องราวร้าย ๆ แบบนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็อยากส่งกำลังใจให้ เอ่อ พี่ ๆ ที่เข้าไปปฏิบัติงาน เข้าไปช่วยเหลือที่นั่นด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า เออ ปลอดภัยทั้งคน ทั้งทรัพย์สิน แล้วก็ทั้งน้อง ๆ สัตว์ทุกตัวเลยค่ะ
เราอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่แบบแฟนของเราที่ยังที่ประสบภัยหรือว่าที่อยากจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างเงี้ยบ้างไหมครับ
อืม ก็อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟน ๆ หรือว่าพี่น้องชาวภาคใต้ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
พูดถึงแฟนมีตนิดนึงหกเมืองเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อา ไปมาแล้ว หนึ่งเมืองค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟน ๆ ที่ประเทศไต้หวันกันมาแล้ว
เออ
ก็รู้สึกว่าขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่ให้การต้อนรับพวกเรา
อืม
กันดีมาก ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก ห้า ประเทศที่ยังจะต้องไปค่ะ
อย่างไต้หวันตื่นเต้นไหมครับแฟนๆมารอรับ
อืม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือเป็นภาพที่พวกเราไม่คิดว่าจะได้เห็นจริง ๆ คือแฟนคลับคือรอเราทั้งวันทั้งคืนจริง
อืม
ๆ ค่ะ ก็คือตั้งแถวรอ แล้วก็น่ารักมาก ๆ เลยค่ะอืม
อืม
เรารู้สึกแบบ
อืม
เอ่อ
มันดีใจอะเนาะ
มันอืมดีใจมาก
แบบ ปกติเห็นแต่เขามาหาเราที่ไทย ต ตอนนี้เราก็โอเค พร้อมที่จะไปหาเขาแล้วค่ะ อืม
และอีกห้าเมืองที่เหลือเรามีความพร้อมไงบ้าง
เตรียม list เพลงค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเราก็จะร้องเพลงไม่เหมือนกันเพื่อที่จะให้เข้ากับประเทศเขา
ค่ะ อืม
อย่างอย่างไต้หวันเราเราเตรียมความพิเศษอะไรบ้าง
ไต้หวันเราเตรียมเพลงจีนไปค่ะ ก็คือร้องภาษาจีนเลย
ยากไหม
ยากไหมยากมากค่ะ
โอ้โฮยากมากตอนอัดค่ะ
เออ
ใช่ ด้วยความที่คนอัดก็เป็นคนไทย
อืม
เราก็คนไทยด้วยความที่ภาษามันต้องค่อย
อืม
ๆ ไล่ไปทีละนิด ทีละนิดเลยค่ะ
อืม
แล้วอย่างงี้เราเราซ้อมอะไรยังไงบ้างภาษาที่เราต้องไป
ซ้อมกันเองเลย
ใช
แบ่บว่าอ่านซับไทยกันเองเลย แล้วก็อัดเลยค่ะ อืม มีเวลาเตรียมตัวแบบน่าจะไม่นานเนาะแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวเองไม่กี่วันค่ะ ใช่
แล้วอย่างอีกห้าเมืองที่เหลือจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
อืม โอ้
spoil ได้ไหม
อะ สปอยล์ได้ ก็อย่างฟิลิปปินส์เราอาจจะร้องเพลงภาษาบ้านเขา
อา
บราซิล
อา
เม็กซิโก ก็อาจจะเป็น
ต้องเพลงเร็วเพลงเต้นๆอะไรอย่าง
ปรับ ปรับเปลี่ยน
เออๆๆ
งี้
ไปตามประเทศที่เราไปค่ะ
แสดงว่าเรามีมีเตรียมซ้อมซ้อมภาษาใช่ไหม
ค่ะ อา มีบ้าง มีบ้าง
มีมีเลือกเพลงไว้บ้างนะคะ
มีเลือกมีเลือก มีซ้อม ๆ ไว้ด้วย
มีมีคิดว่าอันไหนยากสุดสำหรับเรา
อาจจะต้องให้ภาษาจีนค่ะณตอนนี้
เออแต่ น
ใช่
ทำไมอะ
คือด้วยความที่เพลงที่เราเลือกมันเร็วด้วยแล้วก็ภาษาก็ต้องยากนิดหนึ่งในการออกเสียงใช่
อืม อืม แต่ว่าทำได้ค่ะ ชอบ ๆ ๆ <chuckles>
แล้วแบบถ้าจบของประเทศนี้แล้วจะมีที่ไหนอีกไหม
ค่ะ เอ่อ
ต้องรอดูค่ะ
ต้องรอค่ะ ผลงานหลังจากนี้ก็อาจจะต้องรอติดตามทางค่ายค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้เราจะมีผลงานซีรีส์อะไรมาให้แฟนๆได้รับชมอีกบ้างไหมครับ
<chuckles> <chuckles> รอติดตามทางค่ายดีกว่าค่ะ
ค่ะ ต้องรอ
แสดงว่าต้องมีอะไร
<chuckles>
spoil ไม่ได้ใช่ไหม
หนูไม่รู้ <chuckles> อยากให้รอติดตามทางค่ายค่ะ
<laughs>
อาอย่างเรารู้สึกไงบ้างว่าพอเรามีซีรีส์เนาะแฟนๆเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
เออดีใจค่ะอย่างหนึ่งคือเราได้ทำงานที่เรารักค่ะแล้วก็มีคนรอที่จะสนับสนุนเราให้ความรักกับเราแล้วก็อยากจะทำมันเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ ก็ดี ดีใจค่ะที่ ที่มีแฟน ๆ มาชื่นชอบพวกเราเนาะ ก็มันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณมาก
อืม
ๆ ค่ะ ที่ ที่แบบเอ็นดูพวกเรา สอง คนค่ะ แล้วก็พวกเรา สอง คนก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ค่ะ
อย่างอย่างภาพแรกที่เราเข้ามาในวงการเรามองไหมว่าอุ๊ยจะมีแฟนคลับมาตามเราเยอะขนาดนี้เลย
ไม่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยค่ะรู้แค่ว่าเออเราของอย่างเฟย์เฟย์ก็อยากทำงานในวงการอยากมีซีรีส์อะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายแล้วแบบโอ้โฮเราไม่คิดว่าจะมีคนมาติดตามเราขนาดนี้ค่ะ
อืม
ใช่
ก็เกิน เกินฝันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่า ว่าจะแบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างอย่างอย่างเราสองคนไม่ได้เตรียมตัวเราเราตั้งรับกับความแบบความ mass สิ่งนี้ตรงนี้ยังไงบ้าง
เอาจริงๆเราตั้งรับทุกวันเลยค่ะคือเรามีการอ่านคู่มือเตรียมตัวการเป็นคนดังหนึ่งศูนย์หนึ่งทุกวันค่ะเพราะฉะนั้นเราเราพร้อมดังได้อีกสามารถ
เออ เออ
<laughs> ยังดังได้อีก
เออๆๆอย่างเราสองคนมีอะไรที่เราอยากจะทำเพิ่มเติมไหมครับแบบให้อยากเป็นพิธีกรหรือเป็นดีเจอะไรอย่างงี้มีไหมในในวงการบันเทิง
ค่ะ มีอย่างหนึ่งที่เราอยากทำด้วยกันมากก็คือมีคอนเสิร์ตด้วยกัน
คือ อ๋อ
ค่ะใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะเฉิดฉายบนเวทีในการร้องเพลงแล้วก็ด้านการเต้นเรา
อืม
ไม่แพ้ใคร
อืม
เห็นด้วย
ค่ะ
เอ๊ะทำไมข้างๆเงียบล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เห็นด้วยกับเขาทุก
<chuckles>
ทุกอย่างเลยค่ะ <chuckles>
แล้วอย่างงี้อนาคตจะมี
ใช่
plan ได้ดูคอนเสิร์ตเดี่ยวเราสองคนไหมครับคอนเสิร์ตคู่
อาจจะไหมนะ
ต้องรอดูค่ะ
อาจจะต้องรอติดตามทางค่ายดูเหมือนกันค่ะ
เออ แต่แต่ถ้ามีเราพร้อมใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้
เอาพร้อม
คือจริงๆอ่ะบอกกับทางค่ายไว้แล้วว่าถ้าจะมีคอนเสิร์ตมีได้เลยเพราะว่าเฟเมีย list เพลงไว้รอหมดแล้วว่า
เออ
เพลงเราจะเป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหลือแค่ทางค่าย
เออ ถ้าเรา
ติ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พร้อมเลย
<chuckles>
เรา setlist ยังไงอะ setlist ประมาณไหน
อุ๊ยเพลงสนุกเพลงเซ็กซี่
มีทุกแนวเลย
เออ
มีทุกแนว
ค่ะ จริงๆก็เปลี่ยน คือถ้าขยายวันไปอีกมันก็จะเปลี่ยน list เพลงเรื่อยๆ อัปเดตรายวันเลยค่ะตอนนี้
เออเออเออ
ใช่
<chuckles> ค่ะ
แสดงว่าถ้ามีก็คือพร้อมแน่นอนเพราะมี setlist ไว้แล้ว
ค่ะพร้อมค่ะ
นะสุดท้ายฝาก ถึงแฟนๆนิดนึงที่คอย support เราแล้วก็ฝากถึงงานวันนี้นิดนึงครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆ มากนะคะ ที่ support กับพวกเรามาตลอดตั้งแต่ Day one ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอให้ enjoy กับงานค่ะ Robinsons Season of Giving ค่ะ ก็มาร่วมสนุกกันได้ถึงวันที่ สอง ธันวาคมค่ะ
ใช่ค่ะก็ใครที่ว่างๆก็สามารถมาช็อปได้นะคะที่เซ็นทรัลอยุธยา
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก็บภาพนิ่งนิดนึงนะ
บ๊ายบายไลฟ์ไปนึงค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายทางนี้ด้วยค่ะ